สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรมอุตุประกาศฉบับที่สิบเตือนพายุคมปาซุวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุคมปาซุฉบับที่สิบระบุว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พายุโซนร้อนคมปาซุบริเวณอ่าวตังเกียมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสองร้อยกิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองวินประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบเก้าจุดหก องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงบ่ายวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันดังกล่าวอันหนึ่งร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่สิบหกตุลาคมหกสี่อย่างไรก็ตามขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ